ผมจะพามาดูนกโนรีนะ ซึ่งนกโนรีนี้รู้ไหมว่าลำตัวของเขาจะสีสันสดใสสวยงามมากๆเลยนะทุกคนเห็นไหม ถิ่นที่อยู่ของเขาก็จะอยู่ตามป่ากัวนิวกินีอินโดนีเซียก็ยังมีนะทุกคนเห็นไหม เขาจะชอบกินผลไม้มากๆเลยนะครับ ขนาดตัวก็ไม่ใหญ่นะครับ ทุกคนเห็นไหม ลิ้นเขาจะยาวมากๆเลยนะ ในส่วนของลำตัวที่เราเห็นได้ชัดก็จะเป็น อกสีแดงเขียวเหลืองนะทุกคนจะงอยปากจะเป็นในส่วนของสวัสดีตอนเช้าครับทุกคน ซึ่งวันนี้เราจะเดินทางด้วย บี ที เอส ไปกันที่ตลาดสัตว์เลี้ยงนะทุกคน ทุกคนรู้ไหมว่าวันอาทิตย์นี้คนค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยนะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ตลาดจตุจักรโซนสัตว์เลี้ยงกันแล้วนะ ซึ่งวันนี้จริงๆอ่ะพี่จะมาซื้อไฟกกนะ แต่เราจะมาดูราคาในส่วนของวันอาทิตย์นะครับ จริงๆวันเสาร์เราก็ดูไปแล้วนะครับทุกคน เดินมาที่ตลาดนี้จะมีสัตว์เลี้ยงอีกมากมายเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าในส่วนของมิกจตุจักรนะ จะอยู่ฝั่งทางด้านข้างนะครับ ทุกคนเราก็จะเดินเข้าในมุมนี้ตลอดนะ เวลาเรามาเราจะจอดรถที่จตุจักรนะ วันนี้คนก็ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะ ก็จะเก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูนะครับ ในส่วนของวันอาทิตย์และเราจะไปดูราคาของนกแก้วกันนะครับ ทุกคนจริงๆอ่ะร้านทุกร้านจะมี sun conure นะครับ ทุกคนซึ่ง sun conure นี้เราจะพบเจอได้ทุกร้านเลยนะครับ แล้วก็จะเป็น cockatiel นะ ในส่วนของ cockatiel ที่เราเห็นจะเป็นสีพื้นฐานหรือเป็น white face พวกนี้ก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเลยนะครับ ทุกคนจริงๆราคานี้ไม่แพงเลยนะครับ ร้านพี่เขาก็สะอาดอีกด้วยนะ ทุกคนเห็นไหม จริงๆพี่อยากได้พวกที่อ่าปีกดำๆขาวๆอ่ะทุกคนน่ารักมากๆเลยนะ แต่เราอ่ามีลูกป้อนเยอะแล้วนะ พี่ก็เลยอ่ายังจะไม่ได้ซื้อส่วน African Grey นี้จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะทุกคน ซึ่งจะน่ารักมากๆ ไซส์นี้ก็จะเป็นขนคุมขึ้นมาหน่อยแล้วนะครับทุกคนและพี่จะให้ดูเลิฟเบิร์ดสีลูติโนจริงๆอ่ะสีลูติโนนี้หลักพันขึ้นเลยนะครับ แต่สองตัวนี้อยู่ในราคา หกร้อยห้าสิบ บาทเลยนะครับ ซึ่ง หกร้อยห้าสิบ บาทนี้จะถูกมากๆเลยนะทุกคน จริงๆสีลูติโนนี้จะเป็นจะงอยปากมีเอกลักษณ์มากๆนะจะออกเป็นสีแดงส้มนะครับ ส่วนหัวก็จะเป็นสีส้มเลยนะ ส่วนตัวจะเป็นเหลืองอมขาวนิดๆตรงปลายปีกนะครับทุกคน ซึ่งจะน่ารักมากๆเลยนะ ถ้าเป็นขอบตานี้ยิ่งน่ารักสุดๆเลยนะครับ ราคา หกร้อยห้าสิบ บาทนี้ถือว่าถูกสุดๆเลยนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนนะพี่เห็นอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทขึ้นไปเลยนะครับ ทุกคนทั้งนี้พี่มาด้วย บี ที เอส ก็เลยไม่ได้ซื้อกลับบ้านนะครับ ทุกคนเสียดายมากๆนะ ดูดิทุกคนน่ารักสุดๆเลยนะครับ ถ้าสีพวกนี้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี้คือแพงมากๆเลยนะครับ ทุกคนถ้าใครเห็นราคานี้ก็รีบเอากลับบ้านเลยนะครับ
คนครับเมื่อกี้นี้พี่ไปดูอ่าลูกป้อนเลิฟเบิร์ดสีลูติโน่หกร้อยห้าสิบบาทนะ โอ้ทำไมเมื่อวานนี้พี่มาไม่เจออ่าสีนี้เลยเขาบอกว่าเขาลดนะ เพราะว่าเขาน่าจะขายออกให้หมด แต่ว่าพี่เขาใจดีมากๆเลยเอาออกให้พี่มาดูสามตัวนะทุกคนซึ่งโอ้วันนี้คนเยอะมากๆเลยนะทุกคนก็ อ่าวันนี้พี่มา บี ที เอส นะมันก็เลยซื้อกลับไม่ได้จริงๆพี่อยากได้อ่า for เอ้ยไม่ใช่ forpus สิเลิฟเบิร์ดสีลูติโนกลับบ้านนะแต่ว่าเรามา บี ที เอส มันเอาขึ้น บี ที เอส ไม่ได้โอ้เสียดายมากๆก็จะมาดูราคาของสีลูติโนของเลิฟเบิร์ดนะทุกคนดูอยู่ทุกคนบรรยากาศคนเยอะมากๆเลยนะโอเคพี่ว่าจะเดินไปดูสักหน่อยแล้วก็จะแวะเข้าไปซื้ออ่าไฟกกนกนะเพราะว่าเรามีลูกป้อนฟอร์พัทอยู่สามตัวเดี๋ยวมันจะอ่าหิวข้าวก่อนนะเราต้องรีบซื้อรีบไปนะครับโอเคเดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้ดูนะ
ในส่วนรอบๆที่เราเดินเข้ามานี้เราจะเจอเต่าชูกาต้านะทุกคนซึ่งเต่าชูกาต้านี้จะเยอะมากๆเลยนะครับในช่วงนี้ก็จะอยู่ที่ตัวละ หนึ่งพันสองร้อย บาทเลยนะครับจริงๆพี่มานี้พี่ก็เคยเลี้ยงเต่าชูกาต้าแล้วนะแต่โดนรถเหยียบนะครับส่วนเต่าตัวนี้ที่อยู่ข้างเต่าชูกาต้านี้พี่ก็จำชื่อไม่ได้นะทุกคนแต่ราคาถึง หนึ่งหมื่น บาทเลยนะครับเราดูเต่าเสร็จแล้วเราก็แวะมาดูอีกัวน่านะทุกคนซึ่งอีกัวน่านี้มีหลากหลายสีนะซึ่งเราเห็นอยู่นี้จะเป็นในส่วนของสีเขียวนะซึ่งสีเขียวราคาก็จะเริ่มต้นที่ห้าร้อยบาทขึ้นไปเลยนะครับทุกคนน่ารักมากๆเลยนะจริงๆอ่ะพี่ดูสัตว์เลื้อยคลานไว้อยู่นะครับว่าอยากเลี้ยงงูแต่ว่าเราจะแวะมาอีกัวน่านะเห็นไหมสีนี้จะออกส้มสีฟ้าอ่อนๆนะครับทุกคนในส่วนของด้านล่างก็จะเป็นสีส้มและสีฟ้านะซึ่งจะสวยมากๆเลยนะครับตอนนี้พี่ก็กำลังศึกษาหาความรู้และถามผู้เลี้ยงอยู่นะครับว่าเขากินอะไรเป็นอาหารและกินเยอะไหมเพราะว่าส่วนมากพี่เห็นเขากินผักน่าจะเลี้ยงง่ายมากๆเลยนะครับทุกคนดูดิเยอะมากๆเลยนะครับในส่วนต่อมาเราก็จะมาเจอนกแก้วหงส์หยกนะทุกคนซึ่งในกรงนี้ก็อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทเลยนะครับจริงๆอ่ะพี่ชอบสีฟ้ามากๆเลยนะครับฟ้าปีกดำอ่ะสวยสุดๆเลยนะครับจริงๆพี่ก็อยากเลี้ยงเพิ่มอยู่นะแต่ตอนนี้เรามีฟอร์พัดเยอะแล้วนะครับก็ตัวละหนึ่งร้อยบาทนะครับทุกคนหงส์หยกนี้ซนเอาเรื่องเลยนะครับแล้วก็จิกเจ็บมากๆเลยนะใครซื้อตัวโตไปขีดปีกนี้จริงๆเขาจะเชื่องตอนที่เราป้อนอาหารแต่เวลาเราจะจับเล่นนี้เขาจะจิกมือซึ่งเจ็บมากๆแล้วก็เลือดออกได้เลยนะครับเราก็จะมาดูฟินเจ็ดสีนะซึ่งฟินเจ็ดสีนี้จริงๆอ่ะเป็นนกขนาดเล็กนะครับไม่ใช่นกแก้วนะเขาก็จะมีหลากหลายสีในตัวเดียวนะครับทุกคนเห็นไหมจะมีทั้งหน้าสีดำหน้าสีแดงและสีเหลืองออกดำนะครับทุกคนจริงๆอ่ะพวกนี้จะเป็นเหมือนใส่หน้ากากอยู่ตลอดเวลานะพวกฟินเจ็ดสีนี้จริงๆนกพวกนี้นิยมเลี้ยงไว้ดูนะแล้วก็ฟังเสียงของเขานะเสียงเขาจะจิ๊บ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 นิดเดียวนะครับทุกคนเห็นไหมน่ารักมากๆเลยนะแต่ขาเขาจะนิดเดียวเห็นไหมและจะมีสีม่วงตัวอกสีม่วงนะสวยมากๆเลยนะอกสีม่วงอกสีขาวอกสีเหลืองอกสีครีมก็มีเลยนะครับทุกคนแล้วจะมีสีเหลืองสีเขียวแล้วก็สีขาวออกสีลินๆนะทุกคนซึ่งจะสวยมากๆเลยนะอยากให้ลองไปเดินเลือกซื้อเลือกดูได้เลยนะครับราคาไม่แพงหรอกครับอยู่ที่หลักร้อยบาทนะทุกคนและมีสีให้เลือกอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่ว่าเขาจะแยกเกรดด้วยนะครับนี่นะครับทุกคนอีกร้านหนึ่งก็สีสวยมากๆเลยนะพี่เขาจะแยกอีกกรงหนึ่งเป็นหน้าแดงอกม่วงอกขาวแล้วก็ตัวสีเหลืองขาวหน้าแดงไว้อีกกรงหนึ่งนะทุกคนเห็นไหม จริงๆอ่ะมีเยอะแยะมากมายนะ อยากให้ทุกคนได้ไปสัมผัสบรรยากาศนี้ แล้วก็ไปดูนกที่เราชื่นชอบได้เลยนะครับ เห็นไหม มีแต่ตัวสวยๆมากๆเลยนะครับ ใครที่ชอบเลี้ยงนกขนาดเล็กนี้ ก็ไปเดินเลือกซื้อเลือกดูได้นะ พวกนี้จะเหมาะกับการเลี้ยงไว้ดู เลี้ยงไว้ฟังเสียงของเขานะครับ กินก็ไม่ยากนะครับ กินอาหารนกเล็กได้เลยนะครับ เห็นไหม จะมีพวงหางกระรอกอยู่นะครับ เขาชอบมากๆนะ และยังมีกระต่ายอีกด้วยนะทุกคนดูดิกระต่ายเริ่มต้นที่ราคาหลักร้อยนะแต่แต่ละร้านนี้ห้ามแย่เลยนะครับ เพราะว่าอะไรใช่ไหม การที่เราเป็นคนนอกเราเข้าไปในตลาดนะเชื้อโรคมากับเราถ้าเราไปสัมผัสไม่ว่าจะเป็นลูกนกลูกกระต่ายนี้อาจจะทำให้เขาป่วยตายได้นะครับ ทางนี้ในการเลือกซื้อพี่ก็อยากฝากไว้นะ งดสัมผัสสัตว์เลี้ยงที่เราจะซื้อนะ หรือที่เราสนใจเราถึงอ่าขออนุญาตพี่เขาสัมผัสตัวนั้นได้นะครับ ทุกคนเห็นไหมมีแต่ตัวน่ารักมากๆเลยนะ พี่ก็ไม่รู้จักสายพันธุ์ของกระต่ายนะครับ ดูดิทุกคน จมูกแดงปากแดงน่ารักสุดๆเลยนะครับ แต่กระต่ายนี้ก็ขี้ตกใจอยู่นะครับ ทุกคนเห็นไหม ตัวนี้จะเป็นตัวสีน้ำตาลน่ารักนะครับ ผมว่าทุกคนครับดูดิเราเจอพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของนกแก้วลิงเน็ตด้วยนะครับ ทุกคนจริงๆอ่ะพี่เขาจะขังรวมนะ แต่ที่เราเห็นอยู่นี้จะเป็นในส่วนของตัวเมียนะ ซึ่งจะเป็นไซส์ขนคุมนะครับ จริงๆถ้าใครชอบนกแก้วลิงเน็ตนี้ก็อยากให้ไปเดินเลือกซื้อเลือกดูได้เลยนะครับ จริงๆแล้วอ่ะลูกป้อนจะหายากมากๆเลยนะ ทุกคนเห็นไหมน่ารักสุดๆนะเริ่มต้นที่ สามพันห้าร้อย นะสำหรับลูกป้อนช่วงนี้นะครับทุกคนครับในส่วนของใครที่อยากเจอนกแก้วเลิฟเบิร์ดที่ไม่มีขอบตาหลากหลายสีนี้นี่นะครับทุกคนจริงๆเขาน่ารักมากๆเลยนะพวกเลิฟเบิร์ดที่ไม่มีขอบตาจะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆเลยนะครับก็พบเห็นได้ทั่วไปตามตลาดสัตว์เลี้ยงแต่พี่ๆเขาอ่าในกรงนี้พี่เขาจับคู่ให้เขาแล้วนะครับก็จะขังรวมไว้นะราคาก็ไม่แพงนะครับทุกคนเห็นไหมทุกคนครับในระหว่างทางที่เราจะเดินไปซื้อไฟกกให้กับลูกป้อนของเราเราเจอ bearded dragon ด้วยนะซึ่ง bearded dragon เห็นไหมทุกคนพี่เขาก็จะจับใส่เสื้อให้เขานะทุกคนเห็นไหมเขาอยู่นิ่งมากๆเลยนะโอ้น่ารักมากๆเลยนะครับเห็นไหมทุกคนจริงๆอ่ะพี่ไม่รู้จักสีเขานะมันจะมีพวกตัวสีส้มอ่ะออกชัดๆนะครับแต่สามตัวที่พี่เขาใส่เสื้อให้น่าจะเชื่องสุดๆเลยนะเห็นไหมทุกคนโหหน้าเขาน่ารักมากๆเลยนะทุกคนเห็นไหมสมชื่อว่ามีดราก้อนอยู่นะทุกคนเห็นไหมหน้าเขาเหมือนมังกรมากๆเลยนะครับทุกคนโหน่ารักมากเลยใส่เสื้อให้ด้วยโอ้แล้วก็เขานิ่งอีกด้วยนะทุกคนเห็นไหมตัวนี้ ขนาดพี่เอากล้องไปใกล้ๆนี้เขายังไม่ขยับเลยนะครับโอ้เขาน่าจะนอนอาบแดดนะแต่มีคนมาเซลฟี่เยอะมากๆเลยนะทุกคนเห็นไหมทุกคนครับดูดิครับมีมาคอที่พี่เขามาโชว์ที่หน้าร้านด้วยนะ ตัวที่โชว์อยู่นี้พี่ก็ขออนุญาตพี่เขาถ่ายเลยนะพี่เขาบอกว่าจับได้ด้วยนะครับเห็นไหมทุกคนดูดิพี่ก็ได้ถามในส่วนของราคาตัวที่โตแล้วแล้วก็เชื่องนะครับทุกคนที่พี่เขามาโชว์ที่หน้าร้านนี้ตัวละ ห้าหมื่น เลยนะครับทุกคนซึ่ง ห้าหมื่น นี้พี่ว่าในส่วนของการเลี้ยงโตขนาดนี้ไม่แพงเลยนะครับทุกคนดูดิโอ้สวยมากๆในส่วนของราคาลูกป้อนเขาก็จะเริ่มต้นที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทเหมือนเดิมเลยนะครับทุกคนเห็นไหมขนาดลูกป้อนนี้ยังเป็นปากขอขนาดใหญ่แล้วคือตัวเขาใหญ่มากๆเลยนะครับทุกคนจริงๆอ่ะพี่เห็นทุกครั้งก็อดอยากเลี้ยงไม่ได้นะแต่สิ้นปีนี้เราจะดูอีกครั้งหนึ่งนะครับน่าจะได้เลี้ยงแน่ๆเลยนะครับที่อยู่ด้านข้างนี้ก็จะเป็นในส่วนของสายพันธุ์กระตั้วนะทุกคนเห็นไหมโอ้เอากล้องเข้าไปใกล้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวเขาจะงับกล้องนะทุกคนดูดิสวยมากๆแล้วก็น่ารักอีกด้วยนะทุกคน และร้านพี่เขาก็ยังมีเลิฟเบิร์ดด้วยนะทุกคนเห็นไหมเลิฟเบิร์ดนี้จะเป็นในสายของสีขาวหัวดำนะเห็นไหมทุกคนจะงอยปากจะเป็นสีชมพูอมขาวนิดๆซึ่งจะน่ารักมากๆเลยนะราคาของเขาก็จะเริ่มต้นที่หกร้อยห้าสิบบาทเลยนะครับทุกคนโอ้หาวแล้วตัวหนึ่งก็ราคานี้ไม่ถือว่าแพงนะครับใครสนใจสีอะไรก็ลองไปเดินเลือกดูได้เลยนะมีเยอะมากๆทุกคนครับผมจะพามาดูนกโนรีนะซึ่งนกโนรีนี้รู้ไหมว่าลำตัวของเขาจะสีสันสดใสสวยงามมากๆเลยนะทุกคนเห็นไหมถิ่นที่อยู่ของเขาก็จะอยู่ตามป่ากัวนิวกินีอินโดนีเซียก็ยังมีนะทุกคนเห็นไหมเขาจะชอบกินผลไม้มากๆเลยนะครับขนาดตัวก็ไม่ใหญ่นะครับทุกคนเห็นไหมลิ้นเขาจะยาวมากๆเลยนะในส่วนของลำตัวที่เราเห็นได้ชัดก็จะเป็น อกสีแดงเขียวเหลืองนะทุกคนจะงอยปากจะเป็นในส่วนของสีส้มเหลืองนะหัวก็จะออกดำๆม่วงๆเลยนะซึ่งนกสายพันธุ์นี้พี่ก็ว่าน่าเลี้ยงมากๆเลยนะแต่เขาจะชอบกินผลไม้เห็นจะงอยปากเขาไหมเขาก็อยู่ในส่วนของนกปากขอนะครับทุกคนตาเขาจะเป็นสีแดงดำนะโอ้น่ารักมากๆทุกคนครับผมจะพามาดูนกแก้วค็อกคาเทลในส่วนของสายสีเหลืองหรือลูติโน่นี้เขาสวยมากๆเลยนะพี่อยากจะบอกว่าเขาเหมือนพิกาจูอ่ะทุกคนเห็นไหมแก้มจะแดงๆกลมๆนะครับแล้วก็หัวจะตั้งนะแต่บางตัวหัวจะเป็นขนไม่ขึ้นจะหัวล้านนะครับแต่ว่าขนก็จะขึ้นตามมาทีหลังเรื่อยๆในการผลัดขนของเขานะดูดิทุกคนน่ารักมากๆเลยนะแต่จมูกแอบใหญ่นะทุกคนดูดิเห็นไหมใครที่เลี้ยงสีนี้อยู่ก็น่ารักมากๆเลยนะครับโหทุกคนดูนกสายพันธุ์นี้นะจริงๆเขามีหลากหลายสีมากๆแต่ตัวนี้ทุกคนเห็นไหมเขาจะมีสีเหลืองสีม่วงสีดำสีแดงสีขาวอ่ะซึ่งจะสวยมากๆนะแต่ส่วนตัวแล้วพี่ไม่แน่ใจนะเห็นไหมทุกคนจะเป็นในส่วนของสีเขียวหลังแดงอ่ะอืมพี่ไม่แน่ใจอยากเก็บบรรยากาศให้ทุกคนดูแต่ไม่รู้จักชื่อเขาน่าเสียดายมากๆเลยนะเห็นไหม มีหลากหลายสีนะ ในส่วนของกรงนี้จะเป็นในส่วนของสีเหลืองออกเขียวๆส้มๆอ่ะ อันนี้พี่ก็ไม่แน่ใจนะว่าในส่วนของสีเขาเรียกยังไงทุกคนดูดิ โหสวยมากๆ และก่อนที่เราจะเข้าร้านอาหารหรือไฟกกนี้พี่ก็ได้แวะมาดูเต่าหรืออะไรที่เป็นตะภาพที่มีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งที่หาแต่พี่ไม่แน่ใจนะว่าตะภาพเป็นปลาฝาหรือเปล่าแต่ส่วนมากจะเป็นเต่ามากกว่านะครับ จะเป็นเต่าน้ำเต่าญี่ปุ่นนะครับครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้รู้ในส่วนของราคานกแก้วและพี่ก็เก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูนะครับ เราก็จะไม่ลงรายละเอียดเท่าไหร่นะ เพราะว่าวันเสาร์เรามาแล้วนะทุกคนเห็นไหม เราก็กำลังจะเดินไปซื้อไฟกกนะ ในส่วนของตะภาพหาไม่เจอจริงๆครับ เพราะว่าผมเดินไปในส่วนของด้านหน้าเป็นตลาดปลาและเต่าอ่ะ ผมหาปลาฝาหรือตะภาพไม่เจอนะ เจอแต่เต่าญี่ปุ่นหรือพวกเต่าชูกาต้าเต่าน้ำนะ แล้วก็ส่วนมากจะเป็นพวกปลาสวยงามนะครับ มาเดินเลือกดูได้นะ ทุกคนครับจริงๆเมล็ดธัญพืชที่นี่ก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะ แต่สิ่งที่พี่จับอยู่นี้ฟอร์พัดชอบมากๆเลยนะ หรือนกแก้วหงส์หยกขนาดเล็กอ่ะ ชอบแทะมากๆเลยนะ พี่ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าพวงหางกระรอกหรือเปล่านะ แต่จริงๆอ่ะจุดประสงค์พี่จะมาดูพวกผลไม้อัดเม็ดนะทุกคนเห็นไหม อันนี้จะเป็นห้วยม้วยนะทุกคน ซึ่งจะเป็นถุงใหญ่มากๆเลยนะครับ ทุกคนเห็นไหมอืมจริงๆอ่ะอยากให้พวกอ่าเลิฟเบิร์ดกินห้วยม้วยแล้วก็อืมไม่แน่ใจจะเป็นพวกอาหารเมล็ดหรือพวกเป็นเมล็ดทานตะวันเล็กหรือเปล่านะ ในโซนของตรงนี้จะมีเมล็ดธัญพืชหลากหลายและมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของห่วงขาและที่ใส่กันอือหรือชุดของนกได้เลยนะครับ ทุกคนเห็นไหม พวกนี้ก็จะเป็นเมล็ดผสมนะ เมล็ดผสมนี้เหมาะกับพวกนกขนาดกลางนะ เพราะว่าเขาจะได้กินหลากหลาย อันนี้ก็จะเป็นข้าวไรแต่ว่าอันสีน้ำตาลพี่ไม่แน่ใจว่าเป็นเมล็ดอะไรนะทุกคนเห็นไหม เราก็ตัดสินใจไม่ได้สักที นี่ก็จะเป็นห่วงขาของนกแก้วฟอร์พัดนะทุกคน ซึ่งเบอร์ที่พี่จับอยู่นี้จะเป็นเบอร์สี่นะ ซึ่งราคาจะอยู่ที่หนึ่งร้อยบาททุกคนเห็นไหม อันนี้จะไม่ใช่ห่วงปิดนะ จะเป็นห่วงเปิดและสูบเข้าอีกทีนึง ในส่วนของห่วงขานี้จะใช้เฉพาะพวกที่เป็นสายคล้องเวลาเราเอาเขาออกไปข้างนอกนะครับ เขาเป็นห่วงเปิดเราสามารถที่จะให้ร้านใส่ให้หรือใส่เองก็ได้นะครับ ราคาหนึ่งร้อยบาทนี้ไม่แพงเลยนะ เพราะว่าเราใส่แล้วเราสามารถใส่สายคล้องและออกไปข้างนอกได้นั่นเอง มีเยอะแยะหลากหลายไซส์ด้วยนะครับทุกคนครับสิ่งที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ก็จะเป็นเอี้ยมของนกแก้วนะทุกคน ซึ่งในการใส่นี้พี่ก็บอกไปแล้วนะว่าจะสอดผ่านปีกแล้วก็ตรงอกคาดตรงอกจากหัวไหล่ขึ้นมานะทุกคนเห็นไหมจริงๆราคาไม่แพงนะ แปดสิบเก้าสิบ บาทนี้มีเลือกหลากหลายสีด้วยนะครับ ก็มีคอมเมนต์หนึ่งที่ถามพี่ก็เลยถ่ายรูปมาให้ดูนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ใครอยากได้ก็ไปเดินเลือกซื้อเลือกดูได้เลยนะ จริงๆมีทุกร้านเลยนะครับ ที่ตลาดจตุจักรนี้ก็มีอุปกรณ์นกเยอะแยะด้วยนะ ไม่ใช่ว่าจะมีแค่เอี้ยมนะครับผม ในส่วนของวันนี้ก็จะขอตัวลาไปแล้วนะครับ เพราะว่าผมมาซื้อไฟกกให้นกนะครับ ก็มาเก็บบรรยากาศให้ดูในวันที่สองของสัปดาห์เป็นวันอาทิตย์นะครับ ทุกคนเห็นไหม จริงๆแล้วที่ตลาดสัตว์เลี้ยงนี้มีสัตว์เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ใครที่สนใจก็มาเดินเลือกซื้อเลือกดูได้นะครับ แต่ถ้าของเยอะๆผมอยากจะแนะนำให้เป็นเสาร์อาทิตย์นะครับ เพราะว่าจะมีหลากหลายร้านที่มานะครับ ทุกคนโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
กินเที่ยวเลี้ยวทุกที่